สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty พามาที่สุขสำราญเพชรเกษม หกสิบสาม เป็นบ้านทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ตารางวา มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน เข้ามาในตัวบ้านจะมีพื้นที่ไว้สำหรับดูทีวีหรือเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ มีห้องน้ำด้านล่าง หนึ่ง ห้อง มีบริเวณโต๊ะอาหาร และมีพื้นที่ด้านหลังไว้สำหรับเป็นห้องซักล้าง หรือว่าสามารถทำครัวได้ค่ะ ในส่วนของชั้นบนจะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องและมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกจะเป็นบริเวณที่ติดกับหลังบ้านค่ะ ห้องจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กจนอึดอัดนะคะ บริเวณห้องน้ำจะอยู่ระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องค่ะ ต่อมาเป็นห้องสุดท้ายค่ะ ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่มากๆ กว้างขวางทำให้ผ่อนคลายเหมาะกับการพักผ่อนค่ะ ห้องนี้จะติดกับระเบียงดาดฟ้า สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านได้อย่างชัดเจน ตื่นเช้ามาสามารถรับลมฟินๆได้เลยค่ะ บ้านที่พร้อมน่าอยู่สะดวกครบครันขนาดนี้พลาดไม่ได้นะคะ ถ้าหากใครสนใจติดต่อ Postperty เลยค่ะ